สวัสดีครับ วันนี้ผมมี ไก่ ลูกอายุนะครับ มาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมแบ่งทำสายนะครับ ที่แบ่งทำสายเพราะว่าขนเขาเนี่ยเริ่มหลุดแล้วนะครับ ขนเริ่มหลุดขนไม่ค่อยสวยแล้วนะ นี่ขนาดขนหลุดยังแบบดูดีอยู่เลยนะครับ นี่ครับขนเริ่มหลุดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไก่แข้งหน้านะครับ ใครที่ ชอบไก่แข้งหน้าอยากเอาไปเล่นอยากเอาไปทำสาย ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ เจ้าหงอนเงือกนะครับ ตัวนี้หงอนเขาเป็นไก่หงอนเงือกนะครับ นี่ครับสังเกตดูที่หงอนนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 2.5 นะครับ น้ำหนัก 2.5 นะครับ ใครที่อยากได้ไปทำสายนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ คือถ้า ถ่ายขนเต็มมาแล้วเล่นได้นะครับ ตัวนี้ถ่ายขนเต็มแล้วเล่นได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ ผมจะแบ่งให้ ใน ราคาตำหนินะครับ ตัวนี้8ใบแดงไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับ8ใบแดงนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าแข้งหน้าเยอะอย่างเตะเลยครับ ใครที่ชอบไก่แข้งหน้าเยอะนะครับ แนะนำเลยครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ สวยครับ แต่ว่าขนเขาเริ่มหลุดแล้วนะครับ นี่ครับ ใครอยากได้ไปทำสายก่อนแนะนำเลยครับ ถ่ายขนมาเล่นได้นี่ครับ